ทางแหง่อเลยว่าสิเอาทรายเอาอันโทมาไว้โดนตบนำมาซะมาเฮ็ดอะได้เดือนยี่ส well, so, ิบสองไแเลยคือมบ้านนั่นแท้เนี่ยเนคือคือเห็นเพื่อนโทรหาว่ามีนยเมื่อกี้อันเพื่อนอยากเฮ็ดผู้เดียวเนาะทั้งผู้ใหญ่เพื่อนกับผู้ใหญ่เฮ็ดอีต้นแล้วเพื่อนอยู่กับเพื่อนคนเพื่อนอยู่เพื่อนอีต้นกันดีคือการไม่บุญเลย สบายดีพี่น้องเอ็ซีวัสุขสุขอนเพี่น้องเด้อน้ำมาพ่อกันอีกแล้วพี่น้องกับซองสาวบนมาบ้านเฮามาพ่อกันมานี่กับเมาทางเฮื่อนเศ้าหลาพี่น้องเปมาท,างางาทังเฮือนเศล้าหลานะทังสมบุญกบบัสีสร้างแฮ่สร้างทรายมาแหละพี่น้องไอ้มากะเขียมไว้โทนเน่เนาะแต่ว่าหนทางนี่มันยังบ่แหกปันใดพรอนเป็นตะลุกโวน ค่ะเพื่อน้องสมโอก็หัดเน,นาเกมากเขาเจ้าป็ยานมันอันต้องรอให้บินแห่งก่อนจังหน่อยอย่างสี่อาก็เกี่ยมไหวครับว่าสีเอาท่อมาแน่ว่าสันเตให้ทางนี่แหละมันยังเข้ามาบบได้พี่น้องมันเกของนักเนาะอ่าเมื่อนั้นพี่น้องเลยทั้งสาวนกได้ทาทั้งสลาเพื่อนเนาะว่าเรื่องห้องน้าเป็นเหตุเองได้บ่บว่าสันอาธา่ามีผู้ใหญ,ญ่เพิ่นซื้ออุปกรณ์ให้มันนี่ก็ างล่าก็ว่าเฮ็ดได้มาเนี่ทางผใหญ่เพิ่นกันเลยว่าถ้าให้เราเฮ็ดผู้เดียวก็มันก็อีต้นเล่านะเล้าก็แบบบกแข็งแห้งปันใดพู้ที่เมือนั้นทางเบารี่เนาะพิ่นก็โทรมาทามสมบุญว่าโอ้ยสมบุญเนอ้ยเป็นจังได้ว่าคือเห็นข่าวว่าสีได้เฮ็ดของน้าให้ทั้งสาลาโบ่ได้แล้วโบ่สร้างว่าเนาะ,ะทางเบารี่พี่นอ้องเอียเบารี่ที่ว่าเฮ็ดไอ้ของน้าให้ทั้งน้องปูปาลาอะไะ ทั้งสบุนก็นเลยยังบทันได้รับปากเล่วว่าโอ้บอลี่เอ้ยเดี๋ยวข่อยถามว่าได้เห็ดเอลีข่อยซิบอกเจ้าเดอ้อทางสุทธามทังบอลีนะอ,อีกอย่างเขาก็อยาาใไ้ทั้งบอลี่มีเวียมีงานเห็ดเน่พะว่าเมื่อนั้นเราโทรมาถามแต่เราก็สิถามทั้งบอลี่อยู่ว่าถามว่ามาเห็ดซากันอีทั้งบอลี่เพิ่สิีบาจังใดเนาะเพือนเรา,าถามว่าเราตกลงมาเห็ดซากกันกัลกลัวสาล่าสิห้ทั้งบอลี่เนี่ยมาเห็ดเราก็สิได้มีเวียมีงานแน่ ตอนนี้ก็ยังประธานที่เกี่ยวเขาฝนยังตกยังลินอยู่เนาะ,ะกอขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่เด้อว่าเอื้อยเด้ออายที่ว่าไว้วา,างใจให้เฮ็ดเวหาเหตุงานเนาะขอกกบคุณขอบคุณในลายให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงความเจ็บยาสุา้ได้ความไข้าย,ยาสุมีเด้อซาถูกบุญคำนํำซูเนาะขอขอบคุณขอบคุณไปหาทางเอฟซีทุกคนที่คอยให้กําลังใจมาโดยตลอดเด้อเนาะซาถูกให้อยู่ดีมีแหง้งว่ดสุขสุขคนลืมเบอกไปพี่น้องเอ้ เมื่อคืนนี่เนาะทั้งน้องปูปลาโอ้ยแต่อีตนเลยพี่น้องเลยมันมาหาแม,ม่บุญแม่บุญเอ้ยว่าจันลูกนี่อุกใจเด้ว่าสันอันนี้สมุนก็ต้องคนุะญ,ญาตเนะแม่เพิ่นตีลูกอยู่แล้วว่าสันเมื่อคืนนี่เมื่อก่อนนั่งกโท้มาหาแม่ห้บอกลุงเฮิรมให้แน่ว่าจันอ่าเพราะว่าคล้ายๆแม่เพิ่นเอาแบบมีค้นเข้าไปนะพี่น้องก็หฮากกบยันเพืพ่อว่าความบ่ปลอดภัยกับของน้องหละ ไอตุน,น้องทั้งสมุนก็นมแต่บอกน้องว่าอาจังใดถาว่าเพื่อนให้เพื่อนยังกะอดทอนไปเด้ออีหลาเอ้ยมิจะบอกนี่นี่ทั้งสมุนกะบ่ฮโ้สิบบอกจังใดว่าทั้งสมุนกะเฮาได้แต่บอกน้องละมัดระว่างถ่าว่ามันเป็นไปได้ถ้าว่ามันหุนฮหฮงลายกะให้ทั้งน้องเพื่อนไปหาทาั้งในบ้านรถเดอ้อทั้งน้องเพื่อนกะหู้จักอยู่ทางเฮือนในบ้านก็ได้จังไดกะนีแจะเป็นกำลังใจให้น้องเขาก็ได้เพิ่นสีทักหาตลอดถ้าว่ามีปัญหายัง อีต้นเน่ยพี่น้องสบุนก็ะไดเนาะอีต้นทั้งน้องเพิ่อนอ่ถาถ้าสเขาไปหาะทั้งสละ่อนถา้าวันนคลิปนี้สบุนมาว่าผิดพ,พลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยว่าสุขุสุขคนทั้งพี่น้องเด้อมาโอ้มาบนนี้แลกพวัวาจนสีเบิร์อันนี้อืมอ่าอ่าพน้องเลยอืม มาฮอดแล้แตงเฮทตลาโอ้มันนี้มีเซงเด็ดรดไฟได้คือสีคุณค้นตาอันนี้โอ้เพจาังเสียงปากอมแอมอมแอมเยอะโอ้ทางสาโฟนสวา,ายดี <c oughs> จะเอ,อ๊ยยิม้มใส่จื่อคอยบ่ยิ้มใส่จื่อบ่เออม,มันยังมาได้ใส่นี่ มาเตอฝุ่นโอ้จื้อได้สฝุ่นเลยขนาดยิ้มใช่ฮะรา้อ่ะไปทางด้นบดเด็กหน่อยอันนี้เป็นเมือนำโพโอ้โอ้ซือคน้มาฟาคุณนมมาเาาไนนะกินบ้าเจ้าก็ได้กินมากล่ะในไลายเลยนจ๊ะเลยมือนำาพโอ้มือนำโพไปเลยได้ เอนจะพมด,ด,ดมาเลยเพื่เลยเวมาเล่นเพื่อนเอามะหุงมาห้เพื่อนเอามห,าามงหุงมาหาเพื่อนซื้อมะหุงมา,า <c oughs> เพื่นก็เอามาห้ยเ่อนในเพื่อน <c oughs> เงีเพื่อนเงียบเตอะหับมา <c oughs> เสียปากให้แอมเอแอมยอะขนาดโอ้ยกะว้า Ar, <S <s จิเม <Yes> 응ื่อเพิ่งจะไปเฉพาะมือดินเต็มเลยแก้ได <oh, ้ลูกน้อยเก็บทานกับมันแดดผลวัวบางหนึ่งมันหากระห่มนะกระใจจักสอบเลยโอ้ยหากระไดนี่เดชช้องนั่นกระสอบหนึ่งโอ้ได้ะพ่อซิปสอบโดยที่ได้ซิปสอบประมาณนี้แหละกระไดสำนันใครเยอะเนาะโดยใเนาะโดยเข้าไปยังเฮ้ยนะเฮ้ย เฮ้ยเขาไปยังเป็นโจรบ่บูมีเงินดอกเอาโลดมีแต่มีแต่กระสอบเขานะเอาเลดบหคนอยู่ได้ล้วาเฮ็ดสมคายนี่อยูต้องคอยพักนี่คายผู้คอยนั่นเป็นนายพะว่าคนตตเขาเขาคายปลาอันนี้ก็คายกันทำไรกับ บิรก่อนอันเชียร์เชียนไทยเราเชียร์ไทยกันไรเบิดบ่แม่เดี๋ยวเทาซื้อเขาไปตลาดเทาไปซื้อเดี๋ยกินมานำมันตันแต่สิลายมันได้อันทึนกลับมาคือเก่าได้มาได้ทูไทยเนาะได้ทูไทยทึนอยู่ก็ยังดีได้มาบุญเลยเถื่อมันผดกำไรบมดลายเนาะทึนมันก็บินเหมือนกันแล้วมันก็บินเถ่อกันไรล่ะซิปเศร้าเนาะเฮาเฮาบุญบอนส่งเดี๋ยวเำามีบอนส่งเนาะเฮาบริค่ทน้ำมันลายอันนี้แบบ ทั้งนั้นแน่ไปบบซื้ไอไงกับว่าแล้วสามสิบเปสละขายอีกสามสิบเป็นหกสิบ,บนะเบอร์ไหนทำไรนะจะมีนะใช่เนาะจะมีอารมณ์ดี <c oughs> อ,อยู่ได้อยู่กับอยูมย่มันเย็นถ้าบอคอยหายแล้วแล้วนะนเราหูตะกเกาอยากเมื่อน้ำโพขอ,อ,อมาเห็ดอันนั้นเอาเสามาเห็ดแทนน้ำให้อุชา เห็เ็นทนอนพี่แหละคืนนี่ฮะนอนพี่เลยไปเห็ดแต่เศร้าแล้วแล้วบอเซนคข้าวันหนึ่งอ๋อเห็ดไปเห็ดแทงน้ำให้แล้วโดยแล้วแล้วคนเมือบอนตั้งโดยได้เมืองาปุ้นโดยบ่เมื่อจังได้มือว่านนีกาะงาหันเต็มอยู่ในสวนมัเพชรแล้วเนาะเราแหงแพงดกบดกเราเอาเพชรนะเาเพชรสองสาตนนะมันหักดกเบี้ยมันอีกล่ะเพลยงว้ปลูกเดือนสิบเอ็ดเยอะแล้วบ่โดย มักตัวผ hmm. ู so, ้แล้วกระพวมอ๋อกรพวมเป็นแล้วว่ากำลังเป็นดอกองเราแน่นกบเมื่อแล้วบ่มีผู้ดูยันตอนตอนแรกผู้กหลายทีโทรบอกคือไหนึ้นมหาบอเซนดิเยอะเยอะเยอะอ๋อเยอะมหาอยู่คนบ่โดยปหาอยู่เพื่อนอุตสาบอเมรแล้วเมื่อแล้วบ่เรามาแต่โดนถูกไอบอเซนฮะแล้วเขาไปวัดแล้วเขามาวัดแล้วเขามาวัดน้บอกคือแล้ว่าตอนแรกประมาณสามสี่โมง เห็นแล้วไปเฮือนน้องเตี้ยอันแล้วก็ออกไปเูยค่อยๆออกมาแต่วัดพุคนแล้วเลยแล้วว่าเราทีเข้าว,วัดนีนะี่ไเข้าไปวัดไม่ได้เขาร้านเลยนั่งเบาเรื่องกระบ่ได้ว่าพื้นดอกไม่บุญเลยก็ะเบาเรื่องอุตส่าห์ไห้แล้ววันโอ้ที่ว่าเราไปอยากถ่ายคลิป <laughs> เลยบอกแล้วก็พากันหัว <laughs> เราบยายากออกคลิปปฏิหารย่านย่านเอซีคอมเมนต์มาว่าองกเลยว่ากันเลยก็ว่ากันหัว่าโอ้ยว่าอันมีแต่แนวคุสิเป็นเนาะเป็นอะไรก็มีเบิดเมื่อกี้คือบอกหดย่านมาแล้วเบนแล้เนอกฟันซื้อให้ทุกอย่างแล้วเพราะว่าย่านแบบนี้เอาสีย่านเห็นยังไปยอมหักทุกอย่างแะไรเนาะก็ต้องมีคู่คู่คนนั่นแหละ แม่บุญเลยบุมีบ่ได้ดอกมันต้องมีผู้คนนหาคนบ่ได้เนาะมีผู้มีผู้บ่ดีคิดบ่เอาคู่พ้นบ่ได้นี่คนหนึ่งก็ไปบวกคนหนึ่งก็ไปลบนี่คนร้อยคนพันคนเป็นหมื่นเป็นแสนสีมาบอกคำเดียวกันบ่ได้แม่เนี่ยจะพูดสีเบ้าเบ้ากัยญาเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นอยากเบ้าเพิ่นเบ้าเพิ่นก็บ่ได้อันนี้เฮาเฮาก็เปลี่ยนเป็นบ่แม่บุญเพิ่นให้ เหมือนสีว่าไปเขียดไปหายกันจากสีบาจังไดก็บมูคือกันเอาแล้วก็พากันหัวกับสะพนกินไปใช่เฮ้ยเมื่อไรบอกว่าไปเผาเฮือนบุมีพามือนี้ใช่บ่ออไปแล้วบ่ี้เไปเอเอาจีรถมีใช้ไปจ้รถน้ยหลุดนามูหลนาังอือืม ค็อยากได้ทัานนี่ไปโอ้ยวะให้นอาไปเดี๋ยวมาดูของเฮียนกาศให้รูกอย่างมายจะเอาไปโชวเนาะมันก็ใกล้เต๋อใกล้แรกคือเขาสะโพนอยู่ก็ใกล้อันนี้ที่ท่านซ้ำเหมือนบีมซ้ำบอมที่ใกล้เขาใหญ่แล้วเนาะนี่อืมไปน้ำหมูก่อนนะอไปก่อนไปกับเฮาบไปเที่ยวเนาะไปนอนละวะเลือดเอา อบ่ได hmm. ้นีはは่มีส okay. ินย uh, uh. ังเด้อ so? ือม yeah, hmm. um, uh. ีแต่หาเงินใช้ลอาในครัวเอามาตัวนั้นาสิใช้นี่ัว่ลเอได้มาแต่ใส่หลายแท้โอ้ยบ่ซนเอาให้บ่ซนเอาให้แล้วก็ปั่นให้เพิ่นเมื่อกินนําอันนี้นมบ่เซนเอาให้เพิ่นนมดนอ หัวห pues ัวหลอนใช่ไหเพื่อนมีหมวกอีกเฮ้ยเพื่อนมาแล้วก็บพี่ซื้อว่ะโอ้มากมีตุ้ยใหญ่เกิใจดีกป็นห้วซื้อโอ้ไปเอาสุดโอ๊ะเออร์ละมันจะเอามาเห็ดแนวมันบูมีแนวมันบอกเป็นแนวหันดี้อ่อนๆนะพอดีตามไปขอปั้นน้ำนงทงเลยพี่บอกไปแบบบูมี่สวอชเก่ๆใช่ไมาบ่บูมีแต่อยู่ตลาดเุ็นน้ำมันจะอยู่ตลาดมันบูมีเดีไปเลยบ่ไปเลยบ่ เดยอสบายดีบ่ะหัวตามไหวได้หลายประด็นนคกขวานรถไผเขวาเชียงปากอมเยอะสองคนนี้เข้ามาจนเ้ยนั่งนีはは่ก็ได้ดยดค่เพื <h <h ่อเสียงฟาดังเมนนเมนอนนี้าในสร้างเป็นความแหงเนาะควมแหงว่าเรื่องซอมือแลบริโต๊ะงมือนี้ว่าสีหาทางแหงเลยว่าสีเอาทรายเอาอัน โทรมาไหวโดยรกน้ำมาซะนะมาเฮ็ดบ่ได้เดือนยี่สิบสองเลยเห็นขึ้นานนั่นแท้เนี่ยเนี่เห็นเพื่อนโทรหาว่าเมียเมื่กี้เพื่อนอยากเฮ็ดผู้เดียวเนาะทั้งผู้ใหญ่เพื่อนกับผู้ใหญเฮ็ดอีต้นแล้วเพื่อนอยู่กับแมงโกงเพื่อนอยู่เพื่อนอีต้นก็ดีคือกันไม่พูดเลยเพ่อีต้นก็ดีโดยคอยกะถามมาลีอยู่ห่าโทรเพื่อนบุติด ว่าบาเล้งก็นสิไปถามแล้วเอยากบาลิกหาอมือนั่นน่ะเราโทรมาหาโกบหาลาบทนั่นเรายันลาว่าคือบ่อๆนี่พอเราได้มีเงินใส่เนี่เดี๋ยวมีงานเห็นไปลุเงิมผพาออกไปถงนาอยู่เลยเลยหาลาบบ่หากบหาเขียดอยู่เลยเนาะคอยยันเรานอนนาเนาะเมนเพราะว่าเขาเราแดงนั่นแหละยันเป็นนอนนาอยู่นั่นแหละจังหวะ มาเล่งข่อยสิไปเฮือนเราลงเบิงเลยเลยยันว่าแม่บุญญาขนาดบ่เฮือนข่บ่ได้ไกลกับเราได้บ่ช้ำทำไปเฮือนสะเพชรนี่แหละโเลยเลยไกลถัดไปเฮ็ดเมย์แล้วก็ถทมเม่แล้วคันว่าบ่เห็นแล้วกันละมาบ่ล้วมาหาข่ทรหาข่เด้อเลยดีคือกันก็เดียวว่าไกลย่นไกลเดียวเห็นก็เห็นที่เดียวเห็นกันเนี่ยก็แมนเพราะม่บุญอย่างไ้เรามีรายได้แน่เพราะว่าเรา พอมีได้ค่้คันว่าเรามากอะมากแบบมาถามเราถามโบมากกับโบเป็นยังสินะเพราะว่าเราก็เพราะเพราะว่ายังเพราะว่าเราโทรมาถามนะเมืองนั้นเราโทรมาถามคอยเราเห็นนั้นมาแจ้งข่าวดีแล้วเราถามมันเด็คอยเลยว่าคันว่าสิได้เหตล้วาคอยสิบอกแก้วเด้อโดยบอกอนี้พอได้จับสวยกันเนาะโดย ก็เลี้ยวไว้ยังสินะจะจับมันก็จับผิ่ก็พอล้วไูดคุ้มเนาะมันเลยผู้หนึ่งผู้เดียวเฮาไม่ยิงผัดซาบคอยคอยว่แล้วคอยคอยอู้แล้วคอยกระบอกกระสูได้ยูไหมบุญเอ้คอยเมื่อยคอยเมื่อยไว้ยอมเพควนมีผู้มาเห็ดนำเลยก็ดีคือกันเฮาอยากเหดเฮาอปเหตุนะเฮาตัวได้ อยากนำทานพื้นอย่างนี้นะมีเวลาเขาก็ไปเก็บพื้นขึ้นเก็บพื้นไว้แล้วนะเก็บกล้องไว้แล้วแต่ท่านได้ไปเอาเก็บกล้องไว้บนระเล็กระหน่อยคือยังสั้นเลยมีพูดเลยยังบุษยท่านได้ไปเอาปะตาให้มันแห้งก่อนผลภัจจิมาอีกเลยผลภัจจิมาเสือพ่นไปทางอื่นก็มีแต่ดีคือกันมันวิทย์อันนี้เด้นี่วิทย์หอเขาเลยเนาะวิทย์หอเขาอย่างจะเอาคันสา พรรษากระพันอ่ออกพรรษา,ออาไปแล้วเออมีแห้งแล้วแบาเลยไม่ตกกับพ่อไปนั่นแหละเลยจังหวะเก็บพื้นไว้แล้วให้มันแห้งไว้สิไปเจยังไ่ทันไดเจริญมากอง <ซะ S 2> ไว้เนาะเลยมากองไว้แบบมันเบิดตัวน,นี้แล้วเัาก็กองตอถึงสีน้ำพ่อเ่าก็ไปเก็บมันใช่ไหมดีกว่ามันมันมีอยู่พื้นนะพอได้เก็บอยู่สิจะดีกว่าอยู่ละล่าเหม่อนบอก ก็มีแดดนี่กันใส่ก็ไปแกล่อีกแล้วปาตะนันดวนแดดอ่อนจังไปได้สบายเลยมันแดดอ่อนยังไมอแรงคนละนี่ยังว่ามันยังบม่ได้เก็บให้มันเบิร์ตนะหั่นผลนะกัวสิบวันทด้ควัดเบิร์ตหั่นโบไม่หุ่นเพราะว่าส่นนั่นเพิ่นยังโบเบิร์ตเลยโบอยากต้องเลยกินดินมันไหลลงโอ้ยจำในได้เตือซอกเตือซองแบบนี้ก็ได้ใส่ได้ไหมเฮาซื้อเขาก็สี่สิบพันพอนี่อันนี้ยังมีแต่เฮาเก็บมาแล้วก็เอาดินถมมาซืือ กันเอาจักตัดยังว่ายันเปลืองน้ำมันเปลืองอยู่แล้วน้ำมันอันนี้พัดเขาซาวบาตัดไว้ให้เนาะยันแต่มันเบิดก่อนเท่านั้นเนะยันแต่มันเบิดก่อนเก็บตามเคมป่าบอกเลยนี่แนี่น้ำทางนีตัวตัวได้มันดินทมดินยงางาเอเสียมง่ายคือขลุขลุ่ยเนาะมันดุดมันดุดมาแล้วมันจูดตัวได้ที่มันบ่ใหม่เบิร์งกันนะแล้วดินมันทมแล้วเขาก็ง่ายเอ้าเลยสี่ ทางทางนั้นเข้าวัดปุ๊คนนั้นเข้าไปหาตัดเอาได้เขารถไทยไปพวเมียตัดเอต็มเขาเขาตัดเขาว่าตัดเอาแต่อันไงงานสำคัญสำนี้เขาก็สิบบเอาดอกนี่อยู่ไ้ทางไปเนี่ยเพิินเพราะว่าเพิ่นเพิ่นดุดเด้เพิินเตงทางไปเด้อเบิ่ดเบิดฝนถาว่าบวกคาดนะอู้ย้าหน่งอยู่รัดไปนี่เลยไ้มมีกันยั่งอยู่นี่งานสำคัญสำยังนี่กันยั่ง ไม่ิ่นไปตัดน,ะนั่นแล้วเรอยากให้เพิ่นจอง้องเข้าร้ายอย่างเพิ่นเว้าอย่างซี่นะเฮา,าก็มาอยู่ใหม่ก็เะพูดว่าเออเฮาก็มาอยู่คืเอเฮ็ดจังซั่นจะังซี่เห็นัหมแล้วอย่างเพิ่นเว้า,านั่นนี่ฮักแต่ว่าคนนําบ้านบบนี่ก็บอกอยู่มาพูดเ้ยเฮ็ดโลดเพิ่นว่าคัแนนคือเจ้าดูเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงยังนะคนก็บอกอยู่ก็บอกคนว่าเอาโลด อันนี้คนว่าตัวใหญ่ใหญ่เห็นเลยโอ้โตัวใหญ่น่ะมีปัญญาแล้วว่าตัวใหญ่ย้อมแล้วทำอันนี้นี่โอ้โหเลื่อยมือมันกระโบไว้ได้ไหมวุ้นมันใหญ่สานีเปิดสีขาดของไม้พันไม้แก่นใหม่ยังอันนี้ตัวนี้ไม้กระจะอันนี้กระจะบอนี่ทานงามได้เนาะนี่นี่หนักบุญนักนั่นแะแต่ว่าเหงาห่กมันอีสังก็ยังนักที่เหตุหลักหัวหลักยังนี่บอนี่นะนิทานนี่นะ อทานักเด้บุญเอ้ยไส่เด้อสิขายมันเด้อมันหลายก็ขายเนาะมันนอยก็บ่ขายนี่ได้ยินสบุเพิ่นก็ว่าสิเอานําอยู่อือสบุว่าวัดบซะก่อนแต่ยังบ่ทันได้มีอันนิจังซี่นะโอ้ยเฮาเฮามันบ่มีอันอัดก เจ้าหากระสอบยังมาโปกอะไก็นนิดเปล่าเดี๋ยวฉีกอะไรฉีไปฮาอันควงมันไปใช้โบ่บได้ได้ยูนบ่งามบ่เลยโบงามเดี๋ยวนายเพื่อนจะบอกอีกว่าคือเหตุเรื่องนี้นะเราต้องใส่ปากันนี่อลไรกังนีดเอาเรื่องนั่นเรื่องนี้เลยเดี๋วนายบอกโอ้มีแต่นั่นโบมาจากเกลือเนาะแล้วเหตุเป็นใดโบคือตัดใหม่ได้เสาก็ไดรนะเลยแต่เพิ่นแล้วเพิ่นก็คือสีโถห่าคอเพิ่อนโบนั่นนั่นเลย อทำพุทรธฮะพุเรนเลยคอยเฮ็ดคอยไปนี่แหละเนาะโดยใจเย็นเย็นังได้ยังอยากให้ไวคิดไปซะว่าแต่ก่อนเนี่ยโบได้ดอกเมนดอกเมนคอยเฮ็ดคอยนั่นไปซ้ำนั่นมาอมันโบนั่นไปไหนสิไปห้อนก็เพิ่นก็บ่ได้ดอกเมนเอ้ยยามได้เป็นโทรมากอ่ะเป็นว่าแบบเขินกันพอดีละนั่นกันเลยรวย โยปุเดียกินข้าวกันยังสจมอันนี้กินข้าวเขาก็มีซังน้องมือเศร้าไปซื้อต้มเปื่อยมือเศร้านี่ซื้อต้มเปื่อยอยู่ห้ามเป็นกินข้าวแล้วเพิ่นก็เลยเหลื่อมือเพิ่นก็เลยมาบ่ราะอะรมือแรงนี่มาแล้วมาห้าเปอร์เซ็นประมาณสามสี่โมงอะไรเลยสาวเพิ่นมือได้ใส่ชีเด้มาเพื่อท่านข็ง ประมาณวันเสาร์วันที่วันสุกวันเสาร์ของงานอันนี้กับเขาเจ้านัดทิศหนึ่งแล้วอันนี้ก็เพิ่นว่าเพิ่นว่าโบแมนโบแมนบทเดียวกันกับวัชชักรน่ะสิบบเสนาบอกโดยไปสั่งดูใช่ไหนี่ฉันแมนอยู่หันทิศแมนสัางยี่มองเดียวกันหนี่งในบ้านพ่นซิฟนี่ได้เนี่อยู่อยู่หันเราเนี่ยมันสิถึงเนี่ยเลยมันสิถึงเนี่ยเพิ่นมาพันนั่นเลยสิสิเอาไปส่งเด้อสิโทรหาภาษาเลย บนกับงดไ้จ้าจากทองซามเมอเนาะโดยคืนนี้ว่าบตกกะต๊กยุบล็อกกแฟกตแต่บได้แห้งกับ่บมีบมีจัดมิดแม่นบเอือโปเจ๊ะจดได้อยู่ทางบ้านโบมีเลยบบมีจัดมิดเลยคือกนห้องเพื่มมาอยอ่แต่ว่าโบมีมนตกทางอื่นเนาะโดยอดย สิว่าจังไดเนาะเมื่อมื่อวานนี่คือซีเมนต์ไปแก่ใหม่นะเม่อบุญละเพิ่นน่ะบ่แเ่นมากเราเเป็นแนวไดคือซีเมนต์เจ็บบอกรือว่าจังได้แบบเราเน่นเรามันจุกขึ้นมานะอจุกมาเ่นเก่าห้ยลืมยากินว่ะก็เลยเอานอนเมื่เกืนนี่ป้า ทานลุกเหมือนันยังโบมือลูกมาบบโอ,อ้ยเนาะก็บกติแล้วดอกบอกแล้วว่าบอยไปบอ้เห็ดพอสะกอนยุดกอนบบก้กอนเนาะโดยจากมือสองมือเราก็หยุดบาเป็นอยู่สืส่บอบาเป็นคือมือเศร้านี้นะแทนถี่ว่าเล่านะเจ็บอะไรแ,<บ>แล้วนั่นคุมไปเห็ดให้อุตสาห้แล้ว<อ>ใจเราหนะันนี่ได้เม็มือใจเรา อาคมตัวเองไายกับปุดีได้สุขภาพเฮงบอกนั่นอยู่เนาะคันว้าวนาไม่บุญคันว้าวเฮ้ยบอกไปเ่าก็ว่าคันบบเหตุไปจากไปสิคันให้เราพักเมื่อนึงมีใจเราขาดเลยแราวว่าแม่คำว่าเราบบเหตุยังจะดีนี่บบได้อยู่เยแบบนั่งอยู่ละลายเนาะเลยนั่งอยู่ละโบได้แบบในใจเราหนีฉีรอว่าจนเหตุบบได้กูแหละเง่เป็นไปหมืนเป็นกูแหละ ขันย่างยังบ่หยุดเป็นนี่เรายังฝืนตัวเองเป็นตัวว่าโอ้ยบกกำบบว่าเราซาเซอยู่ซักเาได้จะเน้นเลยเราสินั่นเองเวทีจะเน้นแล้วชีหายิงยังซีนะบ่เหตุกับไพาเหตุขันเราว่าออกมาแบบนี้แหละลังเกื่อกับ แห้งๆแล้วเฮาก็จักหาเอ้ก็ยาซะบ่ปานก็บ่จักซี่แล้วยางนี้ไปทางใหม่ซะยาเพิ่นติเนบ่ได้เพิ่นน่ะขีเซาเนาะโดยจนเราอันไปบ่เป็น่ไไปเห็นเรานอนอยู่จังถามว่าเอเป็นได๋หั่นอะจนจะพูดแหไพูดอ้แต่ละเทือคือกันจนเรานอนอยู่พุ่นแหละ2มื้อเอเรานักแหละอันนั้นันเรานอน2มื้อนะเรานักแห้งแหละอืันได้ยาแมวมากินจังว่าอันนี้เราก็กินนี แต่ว่ามันบวถือนี่ยาต้มแต่ว่ามันบวถือกับเหล้านี่บันพิษพญาตกินไม่ได้ใช่มันพันยาดของเราแบบว่ากินปัวตัวนี้แบบพิษตัวนี้ตัวพันมีหลายโรคเนาะพญนาดตามอักเสบแต่กี้เราก็มีแต่พญนยาเดียวนี่ได้ไหมคุณเราได้มีตัวอื่นอันนี้ฮะก็มาเป็นปีกายอันยางบบหันบบแห้งเดยยางแบบแข็งอ่อนโดยมาเป็นตอนนี่แห้งกี่สุดเนี่ย บางเดือนหานี่หักตามที่เพื่อนว้าะนะคน,นปวดแบบซี่นะนเพื่อนเขาจะให้กินน้องไม้นี่เพื่อนบอกเลยเราก็บม่ได้กินนะพวกสั์ปีกจช่ะเป็นไก่เป็นน้องไม้จช่็บาพยาให้กินเนี่โมบอเป็นเนีนนะ้ยเนี่ไก่น,ะแบบนั่นเะป็นวายาแคทเทนไก่กนะ็ดีหักน้องไม้และมันบ หน่อไม้เราบุกินนะแมนบ้อโดยอยู่ในป่าหน่อไม้อยู่แต่ว่าเราเห็นเน็มเห็นเราก็บุกอยากดอบกันใครอยู่ยันว่าโอ้บุกินก่ได้แล้วข่อยก็ได้หวังหันน้ำมับุญเอ้ยกินแต่ว่าอยากคู่มือหน่อไม้อะนี่ยเราห้ากามยุทธ์บางอย่างเนี่คนกินหน่อไม้แต่มันอยากพิดเลยผู้คนวอาตามเอฟซีคนแนะนำมา่อย่าให้เรากินหน่อไม้เด้อค่ะว่ากิโอ้ยคู่มือคู่มือหวังอยู่น้ำหันอยู่ลักซี่คู่มือต้อง อยู house, house, <laughter. S 1> ่ซ so ื to ่อๆกับ่มีอันเห็ดเนาะก็เอาไปหาหน่อไม้กินก็อยู่ในเฮือนนั่นแหละก็มีบ่ได้อึดหน่อไม้หักแต่อยากไปคือเห็ดออกไปสิก็อยากไปเหม่นบ่บ่ได้หยังก็ได้ตั้งเถอก็ได้กิโลมาจังซี่นะเพุ่นตั้งเถอะก็ได้เห็ดจังซี่นะตั้งเก็เห็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้จังซี่นะมาแล้วพัดมันบ่หลายก็พัดต้มซะนะเอากินนนี่ะซะ เอาอยูุ่่งก็ไปอยู่สื่อได้จังกับไปจอกแจกแจกได้ขันบัเมื่อยกับทานแล้วก็ไปนะจังคือจังสีเอาไปบัได้ไปบัได้ย้อนยังบัจากทางไปในนี้กันอยู่กัารหูทางไปกับหมดวัฒนแถวนี้นะแ็่จังว่าแล้วกันอยู่ก็อยู่แต่กับทานหนึ่งกับนั่นนี่แหละเครื่องปลูกขคองพังก็จังสีแหละกันหูทางไปคุดกับอยู่อีกในนี้นะไปอีกแไปอีกแล้ว บ๊บอกเกินพี่นีพี่หนาโดยแล้วลึกกู้ละคือเราวะแล้วบอกเฮ้อเงนกอยได้มาอยู่ได้เัานะเงันคือเราเราไปจอกจเจ๊กๆบบเท่าพูนิ่งเท่ากบก้าอย่างเนาะอยแม่แม่เียใช้กนอ่ะซะแ่ละเอเดียมือหนาพูน่ะซิม่าไม่มีเว็มาเยี่ยมคือเก่าหน้าจะด้ว่าบมมาว่าเอคือใช้ได้เยอเนาะแต่เก่าเนี่แม่บุญเคยมาสิบโมงเนาะบ ก็ไปเอ็นแม่บุญเนอะมันนี่มันกสวยแท้มะมันนี่มันไปทางพุ่นก่อนดิไปทางวัดแล้วก็เวไปทางเฮือนน้องเมย์น้ำเน่ดูนก็เลยว่าน้อเข่าไอ้พุ่นบัดขาออกมาไปว่าเวพี่เดี๋ยวเข่าพุ่นอะไรจังแวววล้่าทันโอเคสาดเดี๋ยวคอยไปเรื่อต่อสลัดได้อยู่บุญหลายๆเด้อเด้อเโอเคพี่น้องไอ้นาะมันนี่เวมาหาทางสลัดเพิ่นนี่แหละบอลสีเห็ดห้องน้าก็ได้ ถ้าผูญญา้ใหญ่คนนี้อยากให้ทา้งบาลี่มาเห็ดน้ำเดี๋ยวสั่งสบุนสีไปถามทั้งบาลี่ก่อนโทษใส่เล้วมันกะบติดเนะะาะนะจังใดคลิปนี้ขอโต,โตกันเด้อพี่น้องเด้อพอกันในคลิปหน้าไปแล้วสบายดี